ตาเลิศเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยเจ้าอร่อยบ้านยางกาญจนบุรีครับโอ้โหขึ้นชื่อลือชาจริงๆก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะฮะ
ค่ะ
บอกว่าเขาเพิ่มความอร่อยอร่อยจริงๆนะฮะด้วยเผือกทอดน้องแป้ง
ค่ะ
นะฮะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราได้กินหลายๆร้านมาแล้วนะครับแต่ที่นี่เคล็ดลับอยู่ตรงเผือกทอดนี่
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวตาเลิศนะฮะร้านเล็กๆในพื้นที่บ้านยางตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับเป็นขวัญใจของลูกค้าหลายๆสถานที่เพราะว่ารสชาติของเขาจัดจ้านเข้มข้นถึงเครื่อง และบรรยากาศก็ร่มรื่นท่ามกลางต้นไม้เขียวขจี
ว้าว นี่
ชมผกาจำปาจำปี
โอเปร่าโอเปร่า
แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวตะเลิศไปด้วย
ค่ะ
แบบนี้เห็นไหมล่ะหนูดูสิลูกซุ้มร้านเขาอะน่ากินหรือเปล่าล่ะ
น่ากินมาก
หมูมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คุณครับเริ่มต้นเลยเมนูที่ขายดีนั่นก็คือเย็นตาโฟเครื่องแน่น
ใช
น้ำซุป่ เผ็ดเปรี้ยว อร่อยครบรส
ค่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะฮะก็จะมีน้ำซุปกลมกล่อมใส่กระดูกหมูฟักและข้าวโพดหวานมาเสิร์ฟด้วยเวลาเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาอ่ะขอเขาได้ตะเลิศตะเลิศขอน้ำซุปมาด้วยเอาไว้ซดแต่ฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ค่ะ อ๋อ
อะไรแบบนี้เดี๋ยวตะเลิศก็จะตักน้ำซุปมาให้นะครับขอได้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะคุณต้องใส่ทุกเมนูนั่นก็คือเผือกทอดครับสูตรโบราณนี่นะฮะคุณกรอบนอกนุ่มในหรือจะสั่งมาทานเล่นๆก็ได้นะครับเริ่มต้นที่40
อืม
บาทครับ40 บาท
ส่วนเครื่องดื่มนะคะต้องลองน้ำมะนาวดองโซดารสชาติเนี่ยเปรี้ยวอมหวานยังหอมกลิ่นมะนาวดองด้วย
ใครที่ยังไม่เคยกินน้ำมะนาวดองอันนี้พ่อขอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาคิดว่ามันใช่น้ำมะนาวดองที่อยู่ในขวดโหลที่เราเอาไปต้มจืดกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
อันนี้คือเขาสกัดมาแล้วมันเป็นน้ำผลไม้นะครับแต่มันก็จะมีรสชาติความเปรี้ยวนะฮะ
ไม่ใช่แบบนั้น ค่ะ ใช่ไปกาญจนบุรีนะคะก็อย่าลืมแวะนะคะร้านเตี๋ยวตาเลิศริมถนนสุสายบ้านยางท่ามะขามใกล้กับวัดบ้านยางตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีเปิดทุกวันเลยนะคะตั้งแต่9
จ้ะ
โมงเช้าจนถึงบ่าย 2:30ค่ะ
จ้ะหมดแล้วนะบ่าย 2:30เก็บแล้วตะเลิศเก็บร้านแล้ว
ใช่หมดแล้ว นี่แต่ตอนนี้ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
<laughs> ยังมีอยู่ไปกินกันเยอะๆนะคะค่ะ
จ้ะ